สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับดวงในปีใหม่นี้นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจากการเปิดไพ่สามสำรับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในปีใหม่นี้นะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่หมอหยุ่นได้อ่านออกมานะครับก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานให้คำพยากรณ์ที่ดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับชมรับฟังคลิปหรือการเป็น รับชมโฆษณาก็ตามนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับปีใหม่นี้นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับว่าการงานธุรกิจของท่านนะครับจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางนะครับในลักษณะใดนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านที่จะส่งผลไปถึงผลประโยชน์ผลรายรับต่างการเงิน ทรัพย์สินเงินทองของท่านต่อไปนะครับในปีใหม่นี้นะครับว่าชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะครับจะเป็น ไปในรูปแบบใดไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับเด็กถือเหรียญนะครับก็ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับปีใหม่นี้การสร้างโอกาสใหม่ๆของโครงการใหม่ๆนะครับที่จะเกิดขึ้นมาหรือการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับที่จะยกระดับความเติบโตต่อไป อะไรที่เคยเตรียมโครงการเอาไว้ปีที่ผ่านมานะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีโอกาสนะครับในการที่จะนำมาเริ่มต้นมาสร้างแผนงานเกิดขึ้นในสู่การเติบโตรุ่งเรืองสู่ความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆตั้งคิดใหม่นะครับแล้วก็ตั้งคิดเอาไว้ในปีที่ผ่านมานะครับที่ไม่มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นก็ได้มีโอกาสนะครับหรือคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสที่ถูกหยิบยื่นโอกาสมาให้กับโอกาสดีๆที่จะมีคุณค่าในการมีอาชีพมีงานทำที่จะสร้างรายได้รายรับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับก็เด็กถือ ไม้เท้าเช่นกันนะครับการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับในการที่จะนำมาพัฒนาในเรื่องการงานอาชีพของท่านให้มีความเติบโตพุ่งหน้าสู่ความเติบโตต่อไปนะครับโอกาสของอย่างที่กล่าวนะครับคนว่างงานก็มีโอกาสติดติดยื่นมาให้กับการมีอาชีพนะครับที่บางทีก็อาจจะได้เรียกตัวในการไปทำงานที่สมัครเอานอไว้นะครับหรือบางทีก็มีการ พิจารณาในเรื่องของสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นนะครับที่บางทีใครก็มีเงินทุนนะครับในการที่จะนำมาทำลงทุนธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นนะครับหรือในเรื่องของการ ได้พิจารณาจากงานอดิเรกนะครับที่มีความเติบโตก็นำมาสร้างโอกาสของการ สร้างรายได้เป็นอาชีพที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับกับการเริ่มต้นที่จะมีเงินมีทองเข้ามาที่จะสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปกับความสำเร็จความเจริญงอกงามในการงานธุรกิจของท่านนะครับก็เป็นโอกาสของความเติบโตหรือใครที่ ปีที่ผ่านมาผลงานที่ดีๆนะครับก็ได้รับการพิจารณาในการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนก็ทำให้ปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับก็อยู่ในตำแหน่งที่เติบโตมากกว่าเดิมนะครับที่จะสร้างรายได้ระดับระดับเงินเดือนที่โตมากกว่าที่ปีที่ผ่านมานะครับก็เป็น เส้นทางที่จะสร้างรายได้รายรับสู่ความรุ่งเรืองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับ ไปต่อมานะครับ ราชาถือถ้วยนะครับ ก็เป็นช่วงโอกาสดีๆนะครับที่ท่านจะได้เกิดเปิดโอกาสรักษาสมดุลสภาวะทางสังคมนะครับก็อำนวยสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับในปีหน้าฟ้าใหม่นี้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับก็ได้รับพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนนะครับเรียกว่าต่างสังคมถ้าท่านทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับก็ต่างสังคมก็ให้การเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมในทิศทางที่ ดีนะครับที่ให้ท่านได้รับความเจริญโตโตรุ่งเรืองได้รับความสำเร็จนั่นเองนะครับ แต่ก็ไปจะออกมานะครับ justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรก็เกิดขึ้นและก็อาจจะเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายเข้ามาได้ด้วยนะครับการลงนามทำสัญญาอะไรของโครงการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับความถูกต้องยุติธรรมผลประโยชน์ผลส่วนแบ่งที่มีเข้ามา กับการร่วมหุ้นลงทุนอะไรก็ตามนะครับที่จะเกิดความสำเร็จ สถานที่ก็เอื้ออำนวยประโยชน์นะครับในการที่จะทำให้ท่านนั้นคล่องในการที่จะสร้างความเติบโตหรือในเรื่องของอะไรก็ตามที่อำนวยในอาชีพของท่านนะครับในเรื่องของยวดยานยนต์อะไรก็ตามแต่ที่เหมาะสมคู่ควรที่ทำให้ท่านนั้นดำเนินธุรกิจสู่ความคล่องตัวในการที่จะนำมาซึ่ง ความสำเร็จผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไปไปต่อมานะครับไพ่เดทนะครับในสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในปีใหม่นี้นะครับหรือเรียกว่ามีการจบสภาวะอะไรที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็จบสภาวะของความยุ่งยากเป็นปัญหานั้นนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีสถานการณ์ของการมีการเริ่มต้นอะไรมีการร่วมหุ้นลงทุนแล้วก็มีการลงนามทำสัญญาโอกาสของการโยกย้ายไปทำธุรกิจในต่างประเทศได้ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ หรือพลิกสถานการณ์นะครับที่เคยอยู่ในวงแคบๆในแค่ที่จำกัดภายในประเทศเล็ก ในพื้นที่เล็กๆก็มีการ ต่อยอดขยายอาณาเขตมีการเปลี่ยนแปลงพลิกสถานการณ์สู่ความเติบโตที่ดีกว่าเดิมที่เกิดขึ้นนะครับไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อะไรที่เป็นปัญหานั้นจะได้ตัดการตัดจบนะครับหรือสถานการณ์ของการอะไรที่เกี่ยวกับลูกน้องบริวารอะไรถ้ามีปัญหาที่ปีที่ผ่านมานะครับก็อาจจะเรียกว่ามีการรีไทร์ออกก็ได้นะครับแล้วก็มีการรับพนักงานใหม่บุคลากรเข้ามาใหม่นะครับเพื่อที่จะมาสร้างศักยภาพให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกว่าบุคลากรในที่เป็นปัญหานะครับก่อนจะมีการคัดออกนะครับแล้วก็รับบุคลากรใหม่เข้ามามาเสริมพลังใหม่ให้แข็งแกร่ง มั่นคงกว่าที่ผ่านมานะครับก็จะสร้างพลิกสถานการณ์สู่ความเติบโตรุ่งเรืองให้เดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็พัฒนาเติบโตนะครับแปดไม้เท้านะครับสถานการณ์ต่างๆจะได้รับการพัฒนาอะไรที่เป็นศัตรูนะครับจะรับการแก้ไขมาเป็นมิตรที่ดีนะครับที่จะทำให้พุ่งตัวสู่การเติบโตนะครับก็อย่างที่กล่าวขยายอาณาเขตนะครับไปสู่ดินแดนต่างประเทศนะครับทำธุรกิจร่วมกับชาวต่างชาตินะครับหรือไปลงทุนในต่างประเทศมีการโยกย้ายอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับมีการเดินทางโยกย้ายนะครับมีการลงหุ้นกับชาวต่างชาติแล้วก็ไปเลือกทำเลประกอบสัมมาอาชีพที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับที่อาจจะอยู่ในต่างแดนต่างถิ่นนะครับที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ ราชินีถือเหรียญนะครับเป็น เรียกว่าเป็นพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีกับการที่ทำให้ท่านบริหารได้รับการอุปถัมภ์นะครับที่จะทำให้ท่านบริหารสู่ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น หุ้นส่วนที่มั่นคงนะครับที่เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนหรือว่าจะเป็น คู่ครองคู่ชีวิตก็ตามนะครับที่มาเป็นพลังสนับสนุนหรือถ้าใครไม่มีคู่ครองก็เพศตรงข้ามนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลในการช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับที่จะเข้ามาดูแลหรือบางทีก็จะเป็นญาติต่างผู้ใหญ่ของคนรักก็ได้นะครับคนรักคู่ครองคู่ชีวิตจะเข้ามาเกื้อกูลเพื่ออำนวยประโยชน์นะครับในการที่จะสนับสนุนทั้งการเงินเงินทุนอะไรต่างๆนะครับในการที่จะทำให้ท่านมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆซึ่งบางทีที่ผ่านมานั้นบางทีท่านอาจจะไม่มีสถานการณ์ของเงินทุนที่สนับสนุนโครงการได้มีแต่วางแผนเขียนแผนเอาไว้ไม่มีโอกาสของการเริ่มต้นนะครับแต่ปีนี้ท่านอาจจะมีโอกาสบางทีนะครับบางคน ก่อนหน้านี้ยังไม่มีคู่ชีวิตนะครับปีที่ผ่านมาก็อาจจะอยู่ลำพังแล้วก็ไม่มีเงินทุนแต่ปีนี้ท่านอาจจะมีโอกาสในการที่จะใช้ชีวิตคู่นะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการจดทะเบียนสมรสนะครับมีการโอกาสของการใช้ชีวิตคู่อะไรเกิดขึ้นนะครับมีการโยกย้ายไปรวมชีวิตกับ คู่รักคู่ครองก็ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่ญาติผู้ใหญ่ต่างคู่รักคู่ชีวิตนะครับเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนมาเป็นอุปถัมภ์ค้ำชูให้การเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับก็เป็นโอกาสดีที่จะมีการเติบโตขึ้น นะครับเป็นพลังความแข็งแรงแข็งแกร่งที่ได้รับการเอื้อเฟื้ออาจจะเป็นทางจากคนรักเองหรือจากเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับของฝ่ายคนรักก็ตามเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นมาเป็น หุ้นส่วนที่สำคัญสำคัญสู่ความเติบโตนะครับแล้วก็ความสมดุลนะครับหกเหรียญไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่จะส่งผลให้เกิดการ อ่อนแอเพลียเพลียแรงในทางธุรกิจหน้าที่การงานนะครับท่านก็สามารถรักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีนะครับและก็รู้จักกระจายงานอย่างเหมาะสมรู้จักวางระบบระเบียบอย่างคู่ควรมอบงานวางงานให้ถูกคนถูกตำแหน่งนะครับก็เป็นความเหมาะสมหรือได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์ค้ำชูให้ท่านได้เกิดสภาพคล่องในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับก็มีความมั่นคงแข็งแรง หรือบางทีก็สถานการณ์ที่เกี่ยวกับการโยกย้ายในถิ่นแดนไกลโพ้นนะครับที่จะไปสู่ทำเลที่เหมาะสมกว่าเดิมนะครับที่จะมีเข้ามาเข้ามาแล้วก็เพราะเรือนในมรณะนั้นเกี่ยวกับแดนถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะครับที่มีการลงตามสัญญาแล้วนะครับมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปที่ทำเลที่เหมาะสมนะครับที่สิ่งต่างๆเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้มากกว่านะครับก็เป็นโอกาสของการ โยกย้ายไปถิ่นแดนไกลก็ได้ที่จะเกิดขึ้นอย่างที่กล่าวมานะครับและก็ในเรือนที่เก้านะครับ The Lover นะครับ เส้นทางใหม่ๆนะครับที่ต้องตัดสินใจที่มีเข้ามาไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับที่จะมีเข้ามาก็อย่างที่กล่าวบางท่านในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางทีท่านอาจจะไม่พึงพอใจก็ได้นะครับกับสถานการณ์นั้นและก็มีสถานการณ์เข้ามาให้ท่านต้องตัดสินใจต้องเลือกนะครับในการที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพื่อหาทำเลที่ดีกว่าหรือดินแดนที่เหมาะสมกว่าพื้นที่ที่ อำนวยความสำเร็จมากกว่านะครับก็เป็นโอกาสดีๆหรือสิ่งที่เจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับอาจจะเป็นการขยายธุรกิจที่มากกว่าเดิมมีธุรกิจมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะมีธุรกิจที่ตัดสินใจเลือกเข้ามาเป็นเพิ่มเติมหรือในสถานการณ์ของการตัดสินใจนะครับที่มีการลงทุนสำเร็จอยู่แล้วในประเทศก็มีการตัดสินใจไปลงทุนในต่างประเทศทำติดต่อธุรกิจกับชาวต่างชาติเป็นการเพิ่มเส้นทางของความเจริญเติบโต เส้นทางรายได้รายรับก็มาใหม่เพิ่มเติมนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไพ่ใต้สำรับ Temperance นะครับความสมดุลความสำเร็จที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้ออำนวยประโยชน์นะครับแล้วก็ความพึงพอใจกับความสำเร็จนะครับในเรื่องของลาภะนะครับความสำเร็จหน้าที่การงานที่สร้างความพึงพอใจให้กับท่านที่ท่านดูแลเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจด้วยความรักด้วยความ เรียกว่า เต็มใจบริหารมีความพึงพอใจในกับการดูแลนะครับแล้วก็พลังแห่งความสดใสนะครับ The Fool แม้จะอยู่ในเรือนของ วินาศก็ตามนะครับแต่ด้วยความสดใสพลังแห่งสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในตลอดปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับท่าน มีพลังของการที่จะได้รับพลังจากแสงสว่างแสงอาทิตย์ทำให้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับท่านมีพลังในการที่จะดูแลบริหารจัดการด้วยความแจ่มใสก็ย่อมจะพัฒนาการงานอาชีพของท่านไปสู่ความเติบโตนะครับปีไหนก็ตามถ้าท่านนะทำงานบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านด้วยความขุ่นข้องหมองมัวนะครับความเจริญเติบโตก็อาจจะไม่เต็มที่นะครับแต่ถ้าพลังแห่งความสดใสนะครับเริ่มต้นก้าวปีใหม่ก็สู่เส้นทางของความสดชื่นเบิกบานก็เป็นพลังงานบวกๆในการที่จะทำให้ท่านมีความคิดโลดแล่นในการที่จะดำเนินการงานธุรกิจของท่านเดินหน้าสู่ความเติบโตนะครับก็เป็นเส้นทางของ ความรุ่งเรืองที่จะเกิดขึ้นนะครับกับความสำเร็จปีหน้าฟ้าใหม่นี้แม้จะมีสถานการณ์ของการโยกย้ายอะไรเกิดขึ้นแบบไม่เต็มใจก็ตามนะครับแต่ไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตมากกว่าเดิมนะครับผู้ที่ไม่เคยมีคู่รักนะครับก็มีโอกาสหรือบางทีปีนี้ใครที่มีคู่รักอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสนะครับที่บางทีนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนร่วมเป็นพลังสนับสนุนเกื้อกูลสู่ความสำเร็จ สร้างโอกาสใหม่ๆของการเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาได้เรียนรู้อะไรทักษะอะไรใหม่ๆเข้ามาเพื่อมาพัฒนานะครับให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องการขยับขยายอาณาเขตของการเติบโตนะครับไปต่างประเทศก็สร้างความสำเร็จมั่นคงเข้ามานะครับก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นต่อไปกับ ในปีใหม่นี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ สร้างความพึงพอใจในความสำเร็จในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับกับการมีโชคลาภในการมีความสำเร็จในหน้าที่การงานของท่านทีนี้มาดูในเรื่องของ การเงินบ้างนะครับว่าปีหน้า นี้ในเรื่องของการเงินท่านควรจะรู้อะไรบ้างนะครับต้องระมัดระวังอะไรหรือเปล่าในเรื่องของการเงินนะครับเมื่อเงินหลั่งไหลเข้ามา ไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ Temperance นะครับความสมดุลทางการเงินนะครับการเงินที่เกิดจากความสำเร็จงานที่มีความสมดุลความสำเร็จที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างสมดุลเช่นกันนะครับที่ทำให้เงินสู่สภาพคล่องในปีใหม่นี้นะครับ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคืออะไรนะครับในการเงินก็ต้องระมัดระวังในความปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ ห้าดาบ แล้วก็สามเหรียญนะครับ การค้าการขายการเชิงพาณิชย์การเจรจาในการที่จะปล่อยอะไรก็ตามนะครับก็มี สำเร็จได้ง่ายดายในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลส่วนแบ่งผลเปอร์เซ็นต์รายได้รายรับเข้ามานะครับแล้วก็ สี่ถ้วยนะครับ มี ทั้งสิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะครับปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับในปีหน้าฟ้าใหม่นี้ถ้าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับซึ่งอาจจะที่ผ่านมานะครับหลายๆท่านอาจจะเจอสถานการณ์ที่อาจจะเป็นพิษนะครับในเรื่องการเงิน ท่านก็จะรักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีนะครับในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับที่พลังของการเงินจะเข้ามาเติมเต็มนะครับได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ปลอดภัย ปีที่ผ่านมาท่านอาจจะเจอกับสภาวะอะไรที่ทำให้ ถูก เบียดเบียนต่างเงินทองทรัพย์สินของท่านนะครับอาจจะถูกลักถูกขโมยนะครับหรือบางท่านก็จะมีการทำให้หลงลืมปล่อยเสียเงินทองทรัพย์สินอะไรของไปนะครับหรือถูกหลอกถูกโกงถูกชักชวนให้ไป ในการที่จะ เสียเงินเสียทรัพย์สินไปนะครับที่จะเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับอาจจะถูกชวนไปลงทุนแล้วก็ไม่มีอะไรความกระจ่างชัดทำให้สูญเสียเงินทุนไปหรือถูกยักยอกอะไรก็ตามนะครับที่ผ่านมานั้นสถานการณ์เหล่านั้นนะครับก็จะมีความสงบราบรื่นต่อไปนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น ได้รับความปลอดภัยแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการเงินในปีใหม่นี้นะครับที่จะมีความสมดุลเข้ามาเติมเต็มนะครับพลังของการสนับสนุนทางการเงินเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนอย่างต่อเนื่องอย่างเหมาะสมในปีใหม่นี้นะครับการค้าการขายเชิงพาณิชย์ก็จะมีผลกำไรเข้ามามากมายนะครับการเป็นนายหน้าอะไรก็ตามการเจรจาการสื่อสารที่จะทำให้เกิดผลประโยชน์ก็เกิดความสำเร็จนะครับใครที่เจอสภาวะทางการเงินที่เป็นปัญหาปีที่ผ่านมานะครับทำให้เสียความรู้สึกทำให้ท่านเจอกับโอกาสที่ทำให้ผิดหวังในการเงินนะครับต่อไปท่านจะพลิกสถานการณ์การเงินนะครับพลิกอย่างรวดเร็วนะครับ The Tower ขึ้นมานะครับอะไรที่เคยทำให้ท่านกระทบกระเทือนทางการเงินได้รับผลกระทบนั้นจะมีการพลิกสถานการณ์อย่างรวดเร็วกับการบริหารอย่างมีคุณภาพมีคุณค่าของท่าน The Emperor นะครับที่สร้างโอกาสของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองทางการเงินด้วยความเป็น The Sun นะครับพลิกสถานการณ์จากที่เลวร้ายทางการเงินปีที่ผ่านมานะครับไปสู่ความมั่นคงสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นด้วยความเป็น The Sun ชีวิตปีหน้านี้การเงินนะครับของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะมีความอุดมสมบูรณ์ที่มาจากความสำเร็จในการงานธุรกิจของท่านเงินตราจากประเทศนะครับก็ถูกดึงดูดเข้ามาเงินทองเกี่ยวกับการมีโชคมีลาภนะครับก็เข้ามาเติมเต็มทำให้ท่านสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับหรือจากบุคคลที่นำเงินการเงินข่าวดีๆทางการเงินการทองมาเติมเต็มให้กับท่านนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับบุคคลนะครับที่คนที่เคารพรักท่านนะครับหรือคนที่ มีความเมตตาปราณีต่อท่านนะครับเอื้อเฟื้อเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนำทางการเงินเข้ามาแย่มาแวะมาเยี่ยมมาเยียนนะครับติดไม้ติดมือมาขวาก็ทำให้เส้นทางการเงินที่มาหลายเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในการงานธุรกิจหน้าที่ต่างๆหรือในเรื่องของการมีโชคมีลาภนะครับเข้ามาเติมเต็มหรือบุคคลนำเงินข่าวดีมาเติมเต็มนะครับกับเงินทั้งเงินไทยเงินในประเทศเงินต่างประเทศนะครับที่เข้ามาเติมเต็มก็สู่ความมั่งคั่งออกจากสภาวะที่เป็นปัญหาของปีที่ผ่านมานะครับที่ใครที่ทำให้เป็นปัญหาวิกฤตทางการเงินนะครับถูกหลอกถูกโกงบ้างอะไรบ้างนะครับบางคนก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับอาจจะถูกหลอกถูกโกงถูกยักยอกออกไปเป็นหลักล้านหลายๆสิบล้านสำหรับบางคนนะครับก็ทำให้ ต่อไปนี้ท่านจะมีความราบรื่นในทางการเงินสู่ความสมดุลในทิศทางที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับหากใครที่ไม่เคยเจอสภาวะของการถูกหลอกถูกโกงที่ผ่านมาก็ต้องระมัดระวังนะครับหรือใครที่เจอถูกหลอกแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไม่ควรที่จะเอาไว้วางใจเพราะจะมีบางสถานการณ์ย้อนรอยกลับมาได้ด้วยเช่นกันนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะไพ่สามใบนี้ขึ้นมานะครับ แต่น่าจะส่งบอกไปถึงในเรื่องของทิศทางของความสงบความปลอดภัยมากกว่านะครับที่ท่านจะสามารถรักษาสมดุลได้ในทางที่ดีเพราะบางท่านก็ที่เคยผิดหวังมาแล้วอาจจะได้รับบทเรียนที่ดีแล้วก็มีการระมัดระวังรัดกุมมากยิ่งขึ้นป้องกันนะครับเคยถูกหลอกถูกโกงเคยถูกยักยอกนะครับเคยถูกชักชวนให้ไปลงทุนอะไรแล้วไม่เกิดผลประโยชน์ทำให้เสียเงินนะครับท่านก็จะมีความสุขุมรอบคอบยิ่งขึ้นนะครับก่อนที่จะทำอะไรท่านอาจจะมีการปรึกษากับผู้อื่นนะครับโดยที่ความไว้วางใจได้นะครับเพื่อให้ระมัดระวังทางการเงินก็ทำให้การเงินในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับก็ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภก็จะมีความมั่นคงต่อไปรักษาสมดุล กับความสำเร็จนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับปี ไปพยายามจะดีดออกมานะครับกับการสับครั้งแรกสิบถ้วยนะครับความสุขความอุดมสมบูรณ์นะครับที่มีเข้ามา ในปีหน้านี้นะครับคนรักที่ใช้ชีวิตคู่นะครับหรือคบกันอยู่นะครับก็จะเข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่มีความอบอุ่นนะครับโอบกอดกันด้วยความรู้สึกที่ดีก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับอยู่กับครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่นนะครับ เปล่งประกายรัศมีแห่งความสุขในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับก็เรียกว่า เป็นระยะยาวนะครับไพ่สิบถ้วยขึ้นมาก็เรียกว่าเกือบตลอดทั้งปีนะครับก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจนะครับก็ย่อมจะมีในความสุขความสำราญนี้ก็ย่อมจะมีเข้ามาบ้างนะครับในเรื่องของปัญหาในความรักความสัมพันธ์แต่โดยภาพรวมนะครับก็เกือบตลอดทั้งปีนะครับที่มีความสุขอบอุ่นด้วยความปลอดภัยเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยความอบอ้อมอารีเมตตาปราณีซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ คนโสดก็อยู่แบบสุขนะครับ เก้าถ้วย แม้จะไม่มีความรักความสัมพันธ์ก็ตามปีใหม่นี้นะครับก็มีความสุข รักกับตัวเองอยู่กับตัวเองหรืออยู่กับครอบครัวนะครับก็มีความสุขมีความสัมพันธ์มีความผูกพันที่นำมาซึ่งความสุขนั่นเองนะครับเก้าเหรียญนะครับยิ่งขึ้นมาย้ำนะครับคนโสดก็อยู่กับแบบโสดๆอย่างมีคุณค่านะครับแม้จะไม่มีความรัก เข้ามาแบบชู้สาวก็ตามนะครับก็รักกับตัวเองก็มีความสุขอยู่บนกองเงินกองทองด้วยความอิ่มหนำสำราญนะครับ หลับนอนด้วยความสุขสบายนะครับก็ทำให้ อยู่แบบโสดๆอย่างมีคุณค่านะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับบางคนก็หวงความโสดอย่างเหนียวแน่นนะครับสี่เหรียญไม่ปล่อยง่ายๆนะครับอาจจะหวงทั้งความเป็นโสดแล้วก็หวงทั้งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองด้วยนะครับไม่อยากให้ใครเข้ามาเบียดเบียนไม่อยากนำใครเข้ามาช่วยใช้จ่ายเงินทองนะครับก็ขอเก็บออมสะสมการเงินเอาไว้นะครับให้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่นคงอย่างต่อเนื่องแล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขกับการมีเงินมีทองรักกับตัวเองนะครับก็หวงความโสดอย่างเหนียวแน่นนะครับก็ยังโสดต่อไปในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับ แล้วก็เดอะจารีออดขึ้นมานะครับการทุ่มเท บางคนนะครับก็มีโอกาสความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับอาจจะไปพบกับชาวต่างชาติต่างแดนเข้ามาแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับใครที่เจอความรักนั้นนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะครับเพราะอาจจะไปเจอคนที่ก็มีครอบครัวได้แล้วเช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่บ่งบอกนะครับเจ็ดดาบไพ่ไทยสำรับแล้วก็ คนที่เขาอาจจะเคยมีครอบครัวหรือมีครอบครัวกำหนดกำกับอยู่นะครับแล้วก็มาสร้างสถานการณ์แล้วก็ทำให้ท่านนั้นเป็นพิษในภายหลังได้ในความรักความสัมพันธ์นะครับใครที่ อยู่ในความเป็นโสดนะครับปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับไพ่บ่งบอกออกมาให้ท่านใช้ความพยายามในการที่จะคิดพินิจไตร่ตรองนะครับอย่าปรีพลามในการตัดสินใจเพราะไพ่ที่เปิดออกมานะครับบ่งบอกตั้งแต่ไพ่ใบแรกนะครับคนโสดที่อยู่กับครอบครัวนะครับก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจมีความผูกพันกับคนในครอบครัวรักกับตัวเองแม้นก้าวต้วยก็ตามนะครับอยู่ลำพังมีกินอิ่มนอนหลับสุขสบายไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักถ้าเกิดเจอรักขึ้นไกลมาเสนอเส้นทางแห่งความรักก็จะเป็นรักที่มีอะไรซ่อนเร้นหวังผลประโยชน์อะไรด้วยที่อาจจะแอบแฝงที่เป็นตัวเลือกก็ได้นะครับที่ เห็นท่านมีความอุดมสมบูรณ์ก็อาจจะมาแฝงไว้ด้วยความรู้สึกอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เก้าเหรียญก็อยู่กับ บนกองเงินกองทองอย่างมีความสุขแล้วก็ทั้งสี่เหรียญนะครับหวงแหนความโสดอย่างเหนียวแน่นเช่นกันไม่ปล่อยง่ายๆนะครับอย่างที่กล่าวมานะครับก็ท่านโดยส่วนมากปีใหม่นี้นะครับความรักก็มักจะอยู่กับความเป็นโสดโดยส่วนมากนะครับคนที่โสดนะครับก็โอกาสของการที่จะเจอรักนั้นก็ยังไม่บ่งบอกนะครับในเรื่องของไพ่ที่จะมีนอกจากบางคนเท่านั้นนะครับที่จะมีโอกาสในเรื่องของการที่จะพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันอาจจะเป็นการเดินทางนะครับไปพบ ชาวต่างถิ่นต่างชาติก็ได้นะครับที่มีโอกาสในการที่จะพัฒนาไปการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้เช่นกันถ้าว่ามีความรักเข้ามานะครับสำหรับ บางคนบางท่านนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักนะครับรักอยู่กับการสร้างอนาคตสร้างเงินสร้างทองให้มีความมั่นคงและก็กินอยู่ด้วยความสุขสบายสำราญเบิกบานใจมีความสุขดีกับความเป็นโสดนะครับก็ปีหน้าฟ้าใหม่นี้ก็ใช้ชีวิตแบบเป็นโสดต่อไปก็จะ ทำให้มั่นคงในชีวิตนะครับก็ไม่เสาะแสวงหารักที่เป็นพิษในภายหลังนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ก็อย่างที่กล่าวนะครับก็ใช้ชีวิตคู่ไปไปได้ขึ้นมานะครับก็ได้รับการดูแลปกป้องเอาใจใส่ด้วยความมีคุณค่าแม้จะมีสภาวะของความหึงหวง ในความรักความสัมพันธ์มาบ้างก็ตามนะครับที่ทำให้มีปัญหากระทบกระเทือนในความรักบ้างก็ตามนะครับแต่พร้อมที่จะดูแลทุ่มเทด้วยความใส่ใจคลี่คลายปัญหาต่างๆนะครับเพื่อที่จะกัดกระจัดปัญหาอะไรต่างๆนะครับให้ออกไปแล้วก็สร้างความมั่นคงความเป็นเสถียรให้เกิดขึ้นนะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาทำให้ไขว้เขว ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับของคู่รักหรือคนคบเป็นปัญหาที่เข้ามานะครับก็จะมีการแก้ไขนะครับในการที่จะทุ่มเท เพื่อที่จะ ดูแลความรักความสัมพันธ์ให้มีชัยชนะในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยที่จะมาซึ่งความสุขนะครับที่จะโอบกอดกันด้วยความอบอุ่นต่อไปนะครับ <coughs> ขอไปครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภ ชาวลัคนาพฤษภทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ